สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรเลือกคู่คี่นะครับ หลัก10หลักหน่วยล่างนะครับเป็นสูตรคู่คี่2ตัวล่างนะครับเป็นสูตรเก่าที่เข้ามา ทั้ง2สูตรนะครับที่จะมาฝากกันให้พิจารณานะครับในงวดวันที่ 16 สิงหาคมนะครับงวดต่อไป ผมจะลงสูตรคู่คี่ให้ก่อนนะครับ เผื่อ ได้คู่คี่แล้วก็อาจจะเลือกง่ายขึ้นนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็ มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ อนาคตเราต้องลุ้นกันนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมรับชมแล้วก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับถ้าจะนำไปใช้ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ แล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูสูตรคู่คี่นะครับ เลือกคู่คี่หลักหน่วยก่อนนะครับหลักหน่วยล่าง สูตรนี้สถิตินะครับก็เข้ามาหลายงวดนะครับ <coughs> ตั้งแต่ต้นปีมาเลยนะครับสูตรนี้ ทั้งหมดในนี้จะมีอยู่3สูตรนะครับมีอยู่3สูตร สูตรนี้นะครับเข้ามาจากงวดวันที่30ธันวาคมนะครับ แล้วก็สูตรที่2สูตรนี้เข้ามาจากงวด แรกของปีนะครับ17มกราคมนะครับ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งนะครับ3สูตรสูตรนี้เข้ามาที่1กุมภาพันธ์นะครับ ทั้งหมดก็จะมีอยู่3สูตรนะครับสถิติก็มีผิดบ้างนะครับ ก็จะเน้นไปที่2สูตรนี้นะครับที่เดินดีนะครับ2สูตรนี้ ส่วนใหญ่ก็ได้ตรงกันนะครับได้ตรงกันเข้ามาต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีผิดนะครับก็มีผิดเหมือนกัน งวดที่ผิดนะครับงวดนี้ ได้เลขคู่เหมือนกันนะครับสูตรนี้ได้เลขคี่นะครับสูตรนี้เข้ามา2สูตรนี้ได้เลขคู่เหมือนกันผิดนะครับ หลังจากนั้นก็ได้เลขคี่เหมือนกันนะครับก็เข้ามา ได้เลขคี่เหมือนกันนะครับก็เข้ามานะครับหลังจากที่ผิดก็1 2 3นะครับ แล้วก็4นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้ได้เลขคู่นะครับสูตร2สูตรนี้ได้เลขคี่นะครับ <coughs> เราก็เน้นไปที่2สูตรชนนะครับ ของงวดที่แล้วนะครับของงวดที่แล้วที่เราลงไว้ก็สูตรนี้ได้เลข8 2สูตรนี้ได้เลข1แล้วก็เลข7เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออกนะครับ ผลรางวัลที่ออก เรามาดูต่อเลยนะครับ1 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ หมึกหมดนะครับนี่1 สิงหาคมที่ผ่านมาผลรางวัลที่ออกก็910 261นะครับ2ตัวล่างก็69เลขหน้าครั้งที่1นะครับ103ครั้งที่2 307เลขท้ายครั้งที่1 044นะครับแล้วก็785หลักหน่วยคือเลข9นะครับเป็นเลขคี่นะครับ2สูตรนี้เข้ามานะครับ สูตรนี้ผิด ก็เน้นไปที่เลขคี่นะครับงวดที่ผ่านมาเพราะว่าเอาตาม2สูตรนี้ชนกันนะครับเลขคี่เหมือนกันทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับของงวดนี้ ดูทั้ง3สูตรไปเลยนะครับ ทั้ง3สูตรไปเลย ดูเส้นสีแดงก่อนนะครับสูตรนี้ ตำแหน่งนะครับที่เรามาบวกกันของเส้นสีแดง1บวก0บวก3เป็น4นะครับ4มาบวก7เป็น11นะครับได้เลข1สูตรนี้ได้เลข1นะครับ ต่อไปเส้นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินก็คือสูตรนี้นะครับ ตำแหน่งที่ใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักพัน หลักพันก็คือเลข0นะครับ แล้วก็มาบวกหลักร้อยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่2ก็จะเป็น0บวก7บวก8นะครับเป็น15นะครับได้เลข5เป็นเลขคี่นะครับเหมือนกันนะครับ2สูตรนี้ ได้เลขคี่เหมือนกัน สูตรที่3นะครับ2ตำแหน่งหลักแสน หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ หมึกหมดนะครับ9บวก0นะครับได้เลข9นะครับ ได้เลข9นะครับ เป็นเลขคี่ทั้ง3สูตรนะครับงวดนี้ หลักหน่วยนะครับเป็นสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยนะครับได้เลขคี่ทั้ง3สูตรนะครับ ถ้าชนกัน3สูตรแบบนี้ คาดว่านะครับความน่าจะเป็นความเป็นไปได้ก็มีโอกาส สูงนะครับที่ หลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างของงวดวันที่16 สิงหาคมนะครับ โอกาสน่าจะเป็นเลขคี่อีกเช่นเคยนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ผิดนะครับมันอาจจะผิดก็ได้นะครับ แต่พูดถึงตามสูตรแล้วความน่าจะเป็นนะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ น่าจะเป็นเลขคี่อีกนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตร หลัก10นะครับเลือกคู่คี่หลัก10ล่างนะครับเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาเหมือนกันนะครับจากงวดที่แล้ว ที่เราลงไว้นะครับได้เลข8นะครับได้เลข8ผลรางวัลที่ออกก็69นะครับ หลัก10นะครับหลัก10คือเลข6นะครับเป็นเลขคู่ สถิติก็เข้ามานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9งวด งวดที่10นะครับเราจะมาลุ้นกันต่อ <coughs> ตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับของสูตรนี้ หลักแสน หลักแสนก็คือเลข9นะครับ งวดที่10บวกด้วยหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนก็คือเลข1 ชัดไหมครับเอาเปลี่ยนสีนะครับ หัวไม่ชัดเลข9นะครับบวก1แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าคอ2นะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2ก็คือ เลข7นะครับ ก็จะเป็น9บวก1เป็น10บวก7เป็น17นะครับได้เลข7นะครับเป็นเลขคี่นะครับได้เลข7หลัก10นะครับสูตรหลัก10จะเดินต่อหรือไม่นะครับเป็นสูตรเลือกคู่คี่หลัก10หลักหน่วย ล่างนะครับ อันนี้คือหลัก10นะครับที่เราดูไปเมื่อกี้หลัก หน่วย อันนี้คือหลัก10นะครับ งวดวันที่16 สิงหาคมนะครับหลัก10ล่างจะเป็นเลขคี่ตามสูตรหรือเปล่านะครับส่วนหลัก10นะครับผมมีอีกสูตรหนึ่งนะครับงวดนี้ขัดกันนะครับก็ต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับ งวดที่แล้วได้ตรงกันนะครับได้เลขคู่ตรงกัน แต่อีกหนึ่งสูตรที่มีนะครับไม่ผิดเหมือนกัน ได้เลขคู่นะครับสูตรนี้ได้เลขคี่เราก็เผื่อๆนะครับหลัก10นะครับอาจจะมาเลขคู่หรือเลขคี่ก็ได้นะครับ แต่ส่วนหลักหน่วยนะครับความน่าจะเป็นหรือว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะ เป็นเลขคี่ มากกว่านะครับเพราะว่าโอกาสคือทั้ง3สูตรนะครับได้เลขคี่หมดทั้ง3สูตร อันนี้ก็เป็นเพียงความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนไม่แน่นอนนะครับสิ่งที่เรามองไม่เห็นมันจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่าหรืออาจจะผิดก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องรับชมอย่างมีสติและวิจารณญาณนะครับถ้าจะนำไปใช้ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ